สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และสวัสดิการสังคม มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ขณะนี้คณะของเราเนี่ยกำลังต้องการเยาวชนรุ่นใหม่ ที่มีจิตใจ เพื่อสังคมเข้าร่วมเป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพสังคมสงเคราะห์ คณะของเราผลิตบัณฑิตเพื่อรับใช้สังคม โดยมีความเชื่อในหลักการที่ว่า คนเราทุกคนเกิดมาเนี่ย มีศักยภาพ มีศักดิ์ศรี และมีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ การที่บุคคลใดอยู่ในสภาพที่ยากลำบากไม่สามารถดูแลตัวเองได้เนี่ย เรามีความเชื่อว่าวิชาชีพเราจะช่วยหนุน แล้วก็เสริมสร้างศักยภาพของผู้ยากลำบากเหล่านั้น ให้มีความเข้มแข็ง สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัว ดูแลชุมชน ผลท้ายสุดบุคคลเหล่านี้ก็มีความสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมให้มีความ เป็นอยู่ที่ดีได้เช่นกัน